สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเองค่ะ โดยเฉพาะกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราเองก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็ว แล้วก็เหมาะสมด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาหาคำตอบของคำถามที่ว่า Do or Die นะคะ จะรับมือกับความท้าทายใหม่ได้อย่างไรนะคะ กับคุณศุภวิทย์ ภาสิทธินิรันดร์ค่ะ หรือเซนเซเล็กนะคะ หนึ่งในผู้เขียนหนังสือ เค เอ็ม Knowledge Management ค่ะ สวัสดีค่ะ เซนเซค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องการปรับตัวนะคะ อยากให้เซนเซเล็กเนี่ยพูดถึงความท้าทายใหม่นะคะ ที่จะมากระทบกับชีวิตพวกเราว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วมันก่อตัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วแนวโน้มต่อไปในวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงคะ
ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดขึ้นนะครับในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าถ้าจะแยกเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายใหม่ ๆ เนี่ยผมแยกออกได้เป็น สอง ส่วนก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงจากสภาพแวดล้อมเนาะอย่างบางคนเจอเรื่องของ climate change สังเกตดูนะครับ ตอนช่วง สองสาม เดือนก่อนหน้านี้เราก็จะมีปัญหาเรื่องฝนตกตกหนักมาก น้ำท่วมหลายที่นะครับ
ค่ะน้ำท่วมค่ะ
หรือน้ำแล้งนะครับ หน้าหน้าร้อนก็แล้งเหลือเกินนะครับ หรืออย่างสถานการณ์โรคระบาดเนาะช่วงนี้เราก็ต้องเผชิญวิกฤตเกี่ยวกับพวกโควิดเข้าไปนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติ ส่วนการเปลี่ยนแปลงอีกมุมหนึ่งครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องของ car automation นะครับ รถยนต์ไร้คนขับที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หรือ food delivery ทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปครับ ซึ่งผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้นแล้วฮะ แล้วมันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นอย่างที่เราอาจจะตั้งตัวไม่ติด ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้ต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะรับมือกับความท้าทายหรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ยังไงได้บ้างคะ
ผมอยากยกคำของคุณชาลส์ดาร์วินนะครับ เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงที่สุด หรือวิ่งเร็วที่สุด
ค่ะ
แต่คือสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น เราครับเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การที่เราจะอยู่รอดได้ครับคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญคือปัจจัยหลักเลยนะคะ จะรอดไม่รอดเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ อย่างที่เซนเซเขียนเอาไว้ในหนังสือ เค เอ็ม Knowledge Management นะคะ อยากให้เซนเซขยายความนิดนึงว่า เอ๊ะ คำพูดนี้มันคืออะไร แล้วเราจะนำมาปรับใช้กับองค์กร หรือการทำงาน หรือในชีวิตส่วนตัวของเรายังไงได้บ้างคะ
โอเคครับ ส่วนใหญ่ถ้าถ้าหลายคนนะครับ ถ้าแปลคำตรงๆ เค เอ็ม มาจากคำว่า knowledge management อาจจะบอกว่าคือการบริหารจัดการความรู้ อันนี้ก็ถูกครับ แต่ว่าถ้าจะมองเข้าใจบริบททั้งหมดคือการบริหารจัดการความรู้เพื่อที่ทำให้เราสามารถเข้าใจลูกค้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้สามารถอยู่รอดกับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับ ในหนังสือครับผมมีใช้โมเดลของ เค เอ็ม ในสองลักษณะด้วยกันนะครับ อันแรกใช้คำว่า
ค่ะ
last man standing อันที่สองใช้คำว่า trendsetter ลักษณะของการใช้ เค เอ็ม แบบ last man standing ครับ คือเราจะใช้องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ และเราจะยืนหยัดเป็นรายสุดท้ายของธุรกิจที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ กับแบบที่สองคือเราจะใช้ความรู้ที่เรามีบวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเราจะก้าวไปเป็นผู้นำโลกธุรกิจในอุตสาหกรรมตัวใหม่ขอยกตัวอย่างอันที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ last man standing
ค่ะ
อย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารครับ ยกตัวอย่างหนึ่งอันคือ Food Passion ไม่ทราบว่าเคยได้ยินร้านอาหารบาร์บีคอนไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
อ่าบาร์บีคอนเนาะบาร์บีคอนเนี่ยเกิดกำเนิดมาจากการทำร้านอาหารนะครับ ทีนี้สิ่งที่เขาพยายามวางกลยุทธ์นะครับ เพื่อความอยู่รอดเขาตั้งเป้าว่าเขายังอยู่เป็นเจ้าหลักของอุตสาหกรรมอาหาร การปรับตัวของเขาอย่างเช่น เขาเพิ่มเรื่องของ Food Delivery นะครับทำเป็น Ready Cooking ทำเป็นแฟรนไชส์นะครับ จากเดิมคือทำร้านของตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ก็รู้ว่าหมูของเขาเนี่ยเป็นรสชาติที่อร่อยมาก ก็เลยทำเป็นแฟรนไชส์ครับ ให้ร้านเล็กๆเนี่ยสามารถมาซื้อสูตรหมูเพื่อเอาไปขายเป็นพวกหมูทอดได้นะครับ อันนี้ลักษณะของ last man standing ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอของมือถือ Apple นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้รู้จักมือถือ Apple ในนามของมือถือ แต่สมัยก่อนคือ Macintosh เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ
ค่ะ
สิ่งที่บริษัท Macintosh เขาทำอะครับ เขาเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะให้กลายเป็นมือถือ และโลกในอนาคตเขาเอาไปเป็นรถยนต์ สิ่งที่เขาทำคือเขาใช้แก่นของเขาครับ เค เอ็ม ของเขาที่เขามีอยู่คือเรื่องของการ connect people จากเดิม connect ผ่านตัวคอมพิวเตอร์เขาก็เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
connect ผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือพัฒนาขึ้นถึงขั้น connect ด้วยรถยนต์แล้วนะครับ อันนี้คือแนวทางหลักๆสองอันครับ
ค่ะ อันนี้สำหรับ เอ่อ last man standing ใช่ไหมคะและ
ครับตัวที่สองด้วยนะครับอ่าเป็น trendsetter ครับคือถ้าเป็นเคสของ
เออ
Apple คือเป็นเรื่องของ trendsetter ครับผม
อ๋อค่ะค่ะอันนี้ก็คืออ่าที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็องค์กรที่จะนำไปปรับใช้คราวนี้อยากให้เซนเซช่วยยกตัวอย่างกรณีศึกษาสักนิดนึงค่ะเอ่อกับองค์กรที่นำองค์ความรู้ไปใช้ในบ้านเราเนี่ยค่ะอย่างในบ้านเราเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็ตอนนี้เห็นผลและและมีแนวโน้มว่าน่าจะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนาะถ้าเป็นบ้านเราครับผมเห็นอย่างเช่นเคสของปตทนะครับปตทเป็นองค์การที่ทำเรื่องของ
ค่ะ
เค เอ็ม ได้ดีมากนะครับแต่เขาก็รู้ว่าในโลกอนาคตเนี่ยการความต้องการของการใช้น้ำมันน่าจะลดน้อยลงไปเพราะว่ารถไฟฟ้าเกิดขึ้นสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงครับตัวปตทเองเนี่ยก็ มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นจากเดิมเป็น oil ค่อนข้างเยอะเขาก็พยายาม spin off ให้กลายเป็น non-oil มากขึ้นถ้าสังเกตปั๊มน้ำมันส่วนใหญ่ที่เราก็ไปฮะเราไปเติมน้ำมันแค่บางส่วนแต่เราไปใช้บริการอื่นๆทั้งกินกาแฟทานอาหารหรือส่งพัสดุก็เยอะขึ้นนะครับหรืออีกอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น เอ่อ เอส ซี บี นะครับ
ค่ะ
เอส ซี บี เดิมทีเป็นธนาคารแต่ทีนี้ด้วยองค์ความรู้ที่เขามีเกี่ยวกับการบริหารจัดการธุรกิจนะครับเขาก็มองว่าทำอย่างไรให้เขาสามารถเติบโตแล้วก็ไม่ไม่ไม่ล้มหายตายจากไปนะครับก็มีการแตกขยายธุรกิจตัวเองตอนนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็มีกลุ่มในเครือ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เกิดขึ้นแล้วก็มีบริษัทใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งตัวนี้ก็คือต่อยอดจากธุรกิจเดิมเนาะแล้วก็เอาความรู้เนี่ยพัฒนาให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ได้ครับผมว่าน่าจะเป็นสองตัวอย่างที่ค่อนข้างโดดเด่นของประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวกำหนดเทรนด์ของบ้านเราอยู่เหมือนกันนะคะคราวนี้เนี่ยตอนนี้แล้วก็ ในในช่วงที่ผ่านมาตอนที่เราเจอภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ค่อนข้างนานนะคะแล้วก็มีหลายองค์กรมีหลายองค์กรที่อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วก็ลำบากลมหายใจแบบว่าก็ถือว่ารวยรินคราวนี้อยากจะขอคำแนะนำจากเซนเซนิดนึงค่ะว่าเราพอจะนำเอา เค เอ็ม เนี่ยมาปรับใช้ได้ทันไหมคะตอนนี้ยังจะทันอยู่ไหมคะ
ยังทันอยู่ครับผมผมมองว่า เค เอ็ม เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด อย่างผมก็ใช้ใช้
พูดอย่างนี้แล้วใจชื้นค่ะ
เคเอ็ม อะไรนะครับ
พูดอย่างนี้แล้วใจชื้นขึ้นมาค่ะว่ายังทันค่ะ
ยังทันยังทันฮะผมว่าใครก็แล้วแต่ที่ที่มีความตั้งใจในการปรับตัวครับคุณคุณเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าสายครับเพียงแค่ว่าเริ่มแล้วอยากให้ไปต่อไปให้ไปให้ไกลและไปให้สุดนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่างผมเนี่ยมองของเคสตัวเอง
ค่ะ
ผมเป็น เอ่อตอนสมัยทำงานบริษัทรถยนต์ครับทำงานได้สิบเก้าปีตอนนั้นน่ะหน้าที่หลักคือเป็น project manager ดูการผลิตรถยนต์นะครับ เค เอ็ม ที่ผมมีตอนนั้นน่ะผมใช้เรื่องของ tool ญี่ปุ่นตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า พี ดี ซี เอ
พี ดีซี
Plan Do Check Act ครับ
เอ ค่ะ
ตอนนั้นทางในบริษัทรถยนต์เราก็เรียนรู้มาจากอเมริกันท่านหนึ่งครับ คุณเอ็ดเวิร์ดเดมมิงเขาก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้ แล้วก็ตกทอดมาให้พนักงานในบริษัทเนี่ยเอามาใช้อย่างต่อเนื่อง ซึ่ง เค เอ็ม ในบริษัทคือเรื่องของการใช้ Project Management ผ่านเครื่องมือ พี ดี ซี เอ ทีนี้พอหลังจากผมออกจากงานประจำอะครับ
ค่ะ
ก็มาเป็น วิทยากรมือใหม่ แล้วก็มาเป็นนักเขียนมือใหม่เนาะก็มีจำเป็นต้องใช้เรื่องของ พี ดี ซี เอ อะครับมาทำให้เราอยู่รอดได้เหมือนกันนี่คือ เค เอ็ม ตัวตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์เพื่อได้เล่าเล่าเรื่องให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่าง พี ดี ซี เอ ที่ผมเอามาใช้อะครับ ผมขออนุญาตเล่าว่ามองทางซ้ายมือเนาะ เขาบอกว่าถ้า
ค่ะ
วิทยากรนะครับ จะอยู่รอดภายนอกได้เนี่ย คุณจะต้องมี training day มากกว่า เจ็ด วันนะ ถึงจะอยู่รอดได้ ผมก็มีวาดภาพครับว่าผมมีเส้นอยู่ ผมต้องเกิน เจ็ด วันให้ได้ แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้สวยงามครับ เหมือนที่เราวาดฝันไว้ ตอนแรกคิดว่าออกจากงานประจำมาก็น่าจะได้ เจ็ด วัน แบบพอมีพอกินได้
ค่ะ
แต่ปรากฏไม่ถึงฮะ
<chuckles> ค่ะ
เดือนพฤษภาผมออกมาทางพฤษภาหนึ่งเก้าพฤษภามีได้ สาม วันครับ มิถุนาสามวัน กรกฎาสี่วัน ผมก็มาตรวจสอบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็มาดูว่ากระบวนการที่เราทำงานปัจจุบันครับ ตอนนั้นคือก็เป็นนักเขียน ผมก็เขียน คอนเทนต์ในเพจครับ มันก็ช่วยในบางส่วนแหละทำให้เรามีงานแต่ว่ามันไม่เยอะตามที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยทำการปรับกระบวนการใหม่ครับ มามองข้างล่างทางขวานะครับ process ใหม่คือผมก็ออกไปเรียนรู้นะครับ เนื้อหาวิชาอื่น ๆ ที่จากเดิมทีไม่ได้สอน แต่ว่าอยากพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ผมไปพบลูกค้าด้วยตัวเองมากขึ้นครับ ก่อนหน้านี้คือเรารอให้ฝ่ายเซลล์เนี่ยเป็นคนออกไปพบลูกค้า แล้วเอางานมาสีให้เราผมว่าคงรอไม่ได้แล้วแหละทำให้ลูกค้ารู้จักเราแล้วเราไป proactive ดีกว่านะครับ จากเดิม scope แค่งานสอนฮะก็เปลี่ยนเป็นรับงานที่ปรึกษามากขึ้น ก็เลยทำให้ result ที่ตั้งแต่เดือน แปด ขึ้นมาครับ มันค่อยๆดีขึ้นแต่ระดับเพิ่มสูงขึ้น ทีนี้มาโยงกับ knowledge ที่เรามีเนาะ
ค่ะ
มันชี้อย่างนี้ครับ ช่วงแรกที่เราอยากทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับ เรามีการวางแผนตั้งเป้าเอาไว้นะครับ ตั้งเป้าอยู่ที่อยากได้ เจ็ด วันต่อเดือน
ค่ะ
ครับแล้วผมก็ดูคือ take action ตามที่วางแผน ตอนนั้นบอกว่าเราต้อง take action คือเขียนบทความ สอง บทความต่อสัปดาห์ แต่ปรากฏ มาวัดผลครับ มาเช็คที่ result บอกว่าอุ๊ยไม่ผ่าน เช็คที่กระบวนการก็ไม่รอดนะครับ สิ่งที่ทำคือเรา
ค่ะ
act ครับ คือการพัฒนากระบวนการที่แตกต่างจากเดิม เพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่ล้มท่าเดิม อย่างน้อยถ้าเรายังไม่ถึงเป้า แต่เราก็มีท่าใหม่ๆครับเกิดขึ้นเสมอ อันนี้คือ เค เอ็ม ที่ผมได้เรียนรู้จาก องค์กรใน corporate แล้วเอามาใช้กับชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกท่านครับสามารถเอา เค เอ็ม ที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของท่านนะครับ เอามาปรับประยุกต์ได้ ทุกคนแน่นอนครับ เพียงแค่เราจะหยิบมันมาใช้หรือไม่ครับผม
ค่ะ และอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของเซนเซนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จจาก พี ดี ซี เอ เนี่ยแหละนะคะ คราวนี้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะคะ เราอาจจะต้องพบกับความท้าทายใหม่ๆ หรือความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอีกเนี่ย คราวนี้ถ้าพูดถึงณวันนี้เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันยังไงคะ
แชร์สไลด์ต่อครับ <laughs> สายวิทยากรต้องมีสไลด์ต้องมีสไลด์ให้ดูนะครับ
ต้องมีค่ะ ยินดีเลยค่ะ
สักครู่นะครับครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือโลกการเปลี่ยนแปลงครับ มันเกิดขึ้นแน่นอนฮะแต่มันมีสมการหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านรู้จักครับ E บวก R เท่ากับ O ครับตัวตัวแรกนะครับ E คืออะไรครับ E คือ event ครับ คือเหตุการณ์ใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆ ยังไงยังไงมันก็เกิดขึ้น สิ่งนี้เราควบคุมไม่ได้เราไปบอกไม่ได้หรอกว่าอุ๊ยโควิดอย่ามานะรถไฟฟ้าอย่าเกิดนี่ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นตัว O ครับ มันมีตัว R ตรงกลางครับ R คืออะไร R คือ response ครับ คือเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองมันอย่างไร
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ครับ
ค่ะ
พอมีทั้งสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และควบคุมได้ครับ ก็มาตัวสุดท้ายครับ คือ O ครับ outcome คือผลลัพธ์ เมื่อเราพยายามมันเต็มที่แล้วครับ ก็อยากให้ปล่อยวาง แล้วก็มองดูการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทีนี้จะมาเจาะจงให้ดูครับว่า <coughs> ในอนาคตถ้าเราอยากจะอยู่รอดได้ครับ response ของเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อยากให้จำสามคำครับ
ค่ะ
ลองทำดูนะครับ
ลองทำ
เป็นภาษาอังกฤษคือลองทำดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทำดูคือยังไงฮะ
ฟังดูเหมือนแบบว่ามันจะยาวๆอะค่ะเวลามันจะยาวเลยพอใช้ภาษาอังกฤษ
เนาะยาวนิดนึงนะ แต่ว่าไม่มีมีใครจำง่ายๆครับ ลองทำดูครับ
ค่ะ
ลองเนี่ยมาจากคำแรกครับ ลอง learning คืออยากให้ลองสิ่งใหม่ๆครับ ถ้ามองเป็นเป็นภาษาไทยปนอังกฤษนะ ลอง
ค่ะ
learn คือลองเรียนสิ่งใหม่ๆครับ แต่ถ้าเป็นอังกฤษกับอังกฤษครับ ลอง learning คือเรียนรู้ยาวๆครับ เราอย่าเป็นนักเรียนที่เรียนจบมหาลัยแล้วบอกพอแล้วพอแล้วนะครับ แต่เราต้อง lifelong learning คือเรียนรู้กันยาวๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าความรู้สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับนั้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
และเรียนรู้ยาวๆ ตัวที่สองครับ time คือ time management ครับ ทุกวันนี้เวลาทำงานครับ อยากแค่โฟกัสว่าเราทำงานเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด อยากให้มองด้วยครับว่าเราได้จัดสรรเวลาเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสังคมด้วยหรือเปล่า เพราะผมมีโอกาสหลายครั้งครับที่เราได้ไปช่วยคนอื่นๆแล้วในช่วงวิกฤตครับเขาก็กลับมาช่วยเราโดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าทำแล้วต้องอะไรกลับมาตอบแทนเนาะแต่ว่ามันเหมือนเราหยอดกระปุกสะสมบุญนะครับ
ค่ะ
พอเมื่อเราได้สะสมมันเยอะพอแล้วถึงคราวที่ชีวิตตกอับก็คือมันก็จะไม่ตกไปสุดมีคนมาประคับประคองให้เราครับงั้น time management ครับจัดสรรเวลาทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อสังคมด้วย และตัวสุดท้ายครับคือดูนะครับ Do continuously ครับทำอย่างต่อเนื่อง เพราะการเรียนรู้ครับเราเรียนมันคือทำ input แต่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้าง
ค่ะ
output ครับเลยอยากให้สุดท้ายครับ นักเรียนที่ดีต้องเป็นนักเรียนที่ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติอย่างซ้ำๆแล้วคุณก็จะรอดพ้นกับทุกปัญหาทุกความท้าทายที่เข้ามาได้ครับผม
ค่ะนี่ก็คือวิธีการเตรียมตัวนะคะสำหรับการ ตอบรับกับความท้าทายอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้เซนเซช่วยฝากแง่คิดให้กับพวกเราที่ยังอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายกันอย่างมากมายไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าในอนาคตค่ะจะได้มีกำลังใจกันค่ะ
นะครับผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นการทดสอบจิตใจของเรามากที่สุดแล้วครับอยากให้มองว่า ทุกปัญหาที่เข้ามาครับมันสร้างปัญญาให้เราเกิดขึ้นใหม่ๆถ้าชีวิตเนี้ยหลีกเลี่ยงปัญหาไม่พ้นสิ่งที่อยากให้ลองมองดูครับทำยังไงให้เราสามารถพัฒนาปัญญาของเราให้ยกระดับต่อไปได้นะครับถ้าเราสามารถยกระดับความคิดนะครับยกระดับจิตใจได้ดีขึ้นไม่ว่าปัญหามันจะยากขนาดไหนครับเดี๋ยวเราก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านและเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือแง่คิดแล้วก็วิธีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมรับมือกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะลงมือปฏิบัติหรือว่าจะยอมจำนนกับชะตาชีวิตที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะอยากจะรู้จัก เค เอ็ม ให้มากกว่านี้แล้วก็ลองอ่านเล่มนี้นะคะของเซนเซเล็กค่ะ เค เอ็ม Knowledge Management ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเซนเซเล็กเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ